สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอยนะครับ จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Rolex GMT Master 2 ในรหัส Ref 126720 VTNR ที่รู้จักกันในชื่อ Sprite หรือว่า Reffy นะฮะ คือนาฬิกาเรือนนี้จะมีความพิเศษตรงที่มะยมขับซ้ายนะฮะ จะแตกต่างจากนาฬิกาทั่วไปที่เม็ดมะยมจะอยู่ณตำแหน่งเลข 3 นาฬิกาหรือทางด้านขวามือนะฮะ และนาฬิกาเรือนนี้จะมีสายที่เป็นสายจูบิลี่นะฮะ จะมีความยากกว่าสายแบบเต้าหู้นะครับในการติดฟิล์มกันรอยนะครับ มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ ในขั้นตอนแรกเราต้องปรับพื้นผิวโดยการนำฟิล์มเดิมของนาฬิกา Rolex เรือนนี้ออกมาก่อนนะครับ โดยการ ดึงฟิล์มทีละจุดทีละจุดนะครับ แล้วก็นำมาเช็ดทำความสะอาด ปรับพื้นผิวก่อนที่จะทำการติดฟิล์มนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแรกของการติดฟิล์มกันรอยนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางทีมช่างก็จะเริ่มติดจากทางด้านหลังมาสู่ด้านหน้านะครับ ของตัวเรือนนะครับ ก็จะเป็นปีกใต้ขาของตัวเรือนนาฬิกานะครับของ Rolex Sprite เรือนนี้นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือตอนนี้ทาง Modify Watch Company Limited ศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกา Modify Watch Training Center นะครับ มีคอร์สเรียนใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นคอร์สเรียนติดฟิล์มกันรอยนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นคอร์สที่ 7 นะครับ เป็นคอร์สน้องใหม่นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถทักมาถามรายละเอียดคอร์สเรียนได้ที่ทาง Line Official นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดฟิล์มด้านข้างของตัวเรือนนะครับ จะเป็นจุดที่มีพื้นที่มากพอสมควรนะครับ จะเป็นขาของตัวเรือนด้านข้าง ฝั่งที่ไม่มีเม็ดมะยม แล้วก็ฝั่งที่มีเม็ดมะยมนะครับ ซึ่งความยากง่ายของทั้งสองฝั่งนั้นแตกต่างกันไปนะครับ ฝั่งที่มีเม็ดมะยมจะมีรายละเอียด detail ที่ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ เพราะจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งของกาดที่มาปิดเม็ดมะยมเอาไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นสายนาฬิกานะครับ ที่เป็นสายจูบิลี่นะฮะ ก็จะมีชิ้นส่วนมากมายหลายชิ้นเลยนะครับ และจะมีความติดยากกว่า เพราะว่าต้องติดทีละชิ้นนะครับ แล้วชิ้นมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กกว่าสายเต้าหู้นะครับ นี่คือความยากของนาฬิกาสายจูบิลี่นะฮะ และการติดฟิล์ม1ครั้งนะครับ ถ้าลูกค้ารอรับสายจูบิลี่อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่สายเต้าหู้นั้นจะเร็วกว่านะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับที่ลูกค้ามาติดนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ สายจูบิลี่จะใช้เวลาเยอะกว่านะครับ และนี่จะเป็นจุดของบานพับนะครับ บานพับ Oyster เราก็จะ เน้นตรงจุดด้านข้างนะครับ รวมถึงด้านหลังของบานพับนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ ให้ไม่มีฟองอากาศนะครับ ให้ฟิล์มนั้นออกมาดีที่สุดเนียบที่สุด แล้วก็ตรงกับชิ้นส่วนนั้นนะครับตำแหน่งนั้นๆนะครับ และการติดฟิล์มนาฬิกา Rolex GMT Sprite เรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไร เราสามารถติดได้นะครับ ทั้งติดได้เลยแล้วก็แบบขึ้นแบบ 3D template นะครับ ก็รอประมาณ 3 วันทำการนะครับ สามารถส่งงานมาติดฟิล์มได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com เช่นเดียวกันกับคอร์สเรียนนะครับ และก็จะมี Line Official เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำมาติดถึงที่ร้านเพื่อรอรับกลับบ้านภายในวันนั้นได้เลยนะฮะถ้าฟิล์มนั้นมี template อยู่แล้วนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เรามาติดฟิล์มนะครับ เราจะนำเสนอผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ